คนชอบหี คนชอบหี หี
ให้เสียงพากย์ไทยโดย KT TV Gamer ที่ไม่แทบไม่แคสเกมไปสัส
แอปเปิลแจ็คอยู่หรือเปล่า แอปเปิลแจ็ค อีดอกแอปเปิลแจ็ค เอ๊ะมีใครอยู่ไหมแอปเปิลแจ็ค
อย่าเพิ่งร้อง หุบปากก่อนหุบปากก่อนอีดอก
ไอ้ดอก ทำไมไม่ชวนกู
เอ้าชอบเหรอ
มีสองหี double หี
เฮ้ยพวกมึงแดกเพื่อนตัวเองไม่ได้ด้วย
ดูดมหน่อย
เฮ้ยเขียนหน่อยดิ ถึงเจ้าหญิงเลยอ่ะ
คนละเรื่องละไอ้ชิบหาย
ไอ้พวกมันกำลังแดกพวกตัวเองอย่างอร่อยอร่อยอ่ะ ช่วยด้วย
เอาใหม่ดิ ฟังไม่ทัน เหี้ยอะไรเนี่ย